การบริหารจัดการด้านการเรียนการสอน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนบ้านหินลาดพัฒนา ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านหินลาดพัฒนา ตั้งอยู่ที่บ้านหินลาด หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชัยภูมิเขต 2 ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษา และระดับก่อนประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 87 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 9 คน โดยผู้บริหารสถานศึกษา คือ นายคมกิจ บุตรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินลาดพัฒนา โรงเรียนบ้านหินลาดพัฒนา มีนโยบายน้อมนำศาสตร์พระราชา คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาขับเคลื่อนในโรงเรียน โดยบูรณาการตามแผนงาน ปฏิบัติการประจำปี และการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทยและในจังหวัดชัยภูมิ ยังคงมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษาไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ ผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา จึงศึกษามาตรการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยแบ่งบทบาทหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ บทบาทผู้บริหาร บทบาทผู้สอน บทบาทผู้เรียน และบทบาทผู้ปกครอง บทบาทผู้บริหาร ผู้บริหารได้ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และคณะครู เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 เมื่อพิจารณาความพร้อมของนักเรียน ผู้ปกครอง ครู และสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่ พบว่านักเรียนระดับปฐมวัยของโรงเรียนบ้านหินลาดพัฒนา มีความเหมาะสมที่จะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On hand คือ ให้ผู้ปกครองนักเรียนมารับหนังสือเรียน ใบความรู้ แบบฝึกใบงาน และนำกลับไปเรียนรู้ที่บ้าน บทบาทผู้สอน หน้าที่ของครูคือต้องศึกษาตัวบ่งชี้ต่างๆ และจัดทำเอกสาร แบบฝึก ใบงาน ที่สอดคล้องกับตัวบ่งชี้ กำหนดตารางนัดหมาย เพื่อแจกหนังสือเรียน เอกสารต่างๆ ให้ผู้ปกครองนักเรียนระดับปฐมวัยนำกลับไปเรียนรู้ ฝึกฝนที่บ้าน โดยแบ่งช่วงเวลาไม่ให้เกิดการรวมตัวกันสัปดาห์ละ1ครั้ง หากผู้ปกครองของนักเรียนคนใดไม่สามารถมารับเอกสารได้ คุณครูจะนำไปส่งถึงที่บ้าน ครูประจำชั้นของนักเรียนระดับปฐมวัย มีช่องทางการติดต่อสื่อสาร ระหว่างครูกับผู้ปกครองของนักเรียน โดยการสื่อสารผ่านโปรแกรม LINE Messenger ซึ่งเป็นช่องทางในการนัดหมายแจ้งข่าวสาร ให้คำแนะนำ และแก้ปัญหาเมื่อนักเรียนมีปัญหาด้านการเรียน เมื่อได้จัดการเรียนการสอนรูปแบบ On hand แล้วพบว่านักเรียนยังไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาสาระได้เท่าที่ควร ครูผู้สอนจึงพัฒนาวิธีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน เช่น Zoom Google Meet Messenger เพื่อให้สามารถถ่ายทอดเนื้อหาสาระต่างๆ ให้นักเรียนได้มากยิ่งขึ้น ด้านการวัดผลและประเมินผล ครูประจำวิชาได้ใช้วิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย เช่นการให้นักเรียนทำใบงาน และให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งให้คุณครูผ่านช่องทางติดต่อสื่อสาร บทบาทหน้าที่ผู้เรียน นักเรียนระดับปฐมวัย เรียนรู้โดยรูปแบบ On hand จะเข้ามารับเอกสารตามกำหนดการที่ครูได้นัดหมาย และรับฟังคำชี้แจง เพื่อนำกลับไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม พร้อมทั้งฝึกฝนผ่านใบงานที่บ้าน และนำมาส่งที่โรงเรียนในสัปดาห์ถัดไป บทบาทผู้ปกครองมีหน้าที่ช่วยกำกับดูแล และเฝ้าติดตามผลการเรียนรู้ของนักเรียนขณะอยู่ที่บ้าน ผู้ปกครองยังได้เรียนรู้ควบคู่กับนักเรียน เช่น คอยสนับสนุน สร้างสรรค์ผลงาน การฝึกปฏิบัติ การทดลอง การสังเกตจากสิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ การทำแบบฝึก การวาดภาพ ใบงาน สื่อ แบบฝึกหัด และการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ จนประสบผลสำเร็จ ผลที่เกิดขึ้นหลังจากการเรียนรู้รูปแบบ On hand นักเรียนมีความสุข สนุกกับการเรียน ส่งผลต่อพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ดังผลการประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในส่วนของผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ชื่นชมในความสามารถและพัฒนาการของนักเรียน มอบความไว้วางใจและเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาปฐมวัยมากยิ่งขึ้น จากการน้อมนำศาสตร์พระราชา คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาใช้ในการจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้การจัดการเรียนรู้แบบ On hand สามารถแก้ปัญหาและทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และผ่านพ้นวิกฤตในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไปได้ด้วยดี